วันนี้ มันมีม่านหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทักทายกันหน่อย วันนี้ว่าจะคุยกันสักหน่อยเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะที่อาจารย์มีดราม่าเนาะ อาจารย์มีดราม่า ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ผมเห็นแชร์กันในกลุ่มใหญ่ก็เลยแบบว่าจะมาฝากนิดนึงฝากถึงเรื่อง เราจะมาฝากถึงเรื่องสติเนาะสติในการรับข่าวสารในการรับข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้ คือไม่ต้องห่วงอะเนาะสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องแป๊บนึง ปลาทานแล้ว
ไอหมีกินแล้ว หมีกินแล้วหมีกินแล้ว
ครับ ขาตั้งกล้องแป๊บนึงนะ วันนี้เจอกับน้องแหลม 9:30 เจอกับน้องแหลม 9:30 ว่าไงจ๊ะ วันนี้อาจารย์มีงานที่เมืองทองจ้ะ โหนี่ขนาดใช้ฟิลเตอร์นะ ใช้ฟิลเตอร์นะ ยังดำเลยนะ ไงลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหนิงสวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ ก็กระแสที่กำลังเข้ามาหาอาจารย์ตอนนี้ไม่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาคที่อาจารย์เคยทำไปแล้วเนาะก็คืออดีต ก็ยังเก่าอ่ะเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากเอาอดีตมาเล่า ซึ่งทุกอย่าง มันก็ผ่านไปแล้วแต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาเนาะคนไม่ชอบมันมีเขาก็จะมาถามมาสงสัยว่า มันสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมมันถูกต้อง อะไรไหมทุกคนมีสิทธิ์สงสัยได้แต่ว่าไม่ต้องกลัว อาจารย์บริสุทธิ์ 100% เลยจ้ะ ทุกอย่างถูกต้องตรงจริง ไม่จกตา ไปดูได้ อาจารย์เราทำอะไรไม่ต้องกลัว คิดยังไงกับอดีตพระลงกฎไม่ได้คิดจ้ะ ไม่คิดอะไรนะ ผมก็เคยไปวัดพระบาทน้ำพุบ่อยนะเมื่อก่อน ไปถวาย ข้าวสารไข่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ แล้วไปถวายเงิน ไปบ่อยด้วยผมมันจะไปบ่อย ผมศรัทธาด้วย เพราะท่านช่วยไงมันมีประโยชน์ ท่านช่วย อะไรอย่างเงี้ย เรา มองในมุมมองที่ท่านดีอย่าไปมองคนในมุมไม่ดีดิ มุมดีเขาก็มีทำไมไม่มองมุมดีเขาอ่ะทำไมไม่เอามุมดีเขามาพูดบ้างล่ะ ถูกต้องป่ะไปเอาแต่มุมไม่ดีเขามาพูดเป็นเรื่องธรรมดามันมีคนน่ะมันมีสองด้านอยู่แล้วมันเหรียญน่ะด้านบวกกับด้านลบเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ที่เขาไม่ดีมันมีทุกคนแต่ทำไมไม่ดูในสิ่งที่เขาดีบ้างล่ะ สังคมเราอ่ะมันเป็นแบบนี้แหละ ล้มแล้วกระทืบซ้ำ ส่วนมากนะ สังคมไทยเป็นแบบนี้เลย อันไหนผิดแต่ว่าอันไหนผิดก็ต้องว่ากันตามผิดนะ
รับไปไหนแต่พาไปโรงพยาบาล ไม่ได้วิ่งเลยตั้งแต่เขาเพิ่งกลับมาตีเกือบตี
เมื่อก่อนอ่ะผมไปถวายข้าวสารที2กระสอบไข่5แผงน้ำดื่มไม่ค่อยมีเงินอะเนาะก็ไปถวายอย่างเงี้ยไป หลวงพ่อ ลงกฎก็เคยจับหัวผมด้วยนะมีรูปถ่ายอยู่เลยยังมีรูปถ่ายอยู่เลยสวัสดีครับ
นอนโรงพยาบาล
ก็แต่ก็ไม่อะไร
หมอให้กลับให้พาไปไหนนี่ไง
ใช่ครับ
ถ้าจะบ่นเนี่ยไอ้พวกอย่างนั้นเสีย
สวัสดีครับ น้องเหมียวน้องเหมียว
ไปโรงพยาบาลอยู่ลาดพร้าว
มันเป็นเรื่องธรรมดา สังคมเรามันเป็นแบบนี้แหละ ธรรมดาอยู่ที่เราจะวางไงเนาะ ผมนี่เฉยมากเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ได้แบบว่า แบบโกหกตอแหลหรืออะไรเลยนะ ไม่ได้แบบโอ้โหเก่งไอ้มีไม่อะอันนี้เรื่องจริงเลยเฉยมาก และไม่รู้สึกหวาดกลัวอะไรด้วย ผมไม่รู้สึกหวาดกลัวต่อสิ่งต่างๆที่เขากำลังทำกันอยู่ที่คนเอามาลงในกลุ่มใหญ่ ว่า เนี่ยเขาโพสต์อย่างนั้นเขาโพสต์อย่างนี้เขาใส่ร้ายอาจารย์อย่างนั้นใส่ร้ายอาจารย์อย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม ผมใกล้ตัวอาจารย์ที่สุดผมจะรู้ว่าอาจารย์เป็นยังไง คนอื่นอาจจะไม่รู้ไงแต่ผมมารู้ ผมมารู้จักอาจารย์ดีดีดีมากที่สุดคนหนึ่งแต่อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ว่าผมมารู้จักอาจารย์มาก มาก มากเลย ผมจะรู้ว่าอาจารย์เป็นยังไง ผมจะรู้ว่าอาจารย์เป็นยังไงอาจารย์จะทำหรือไม่ทำผมรู้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่กังวล และจริงๆการที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะการที่ทุกคนเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะ ก็ควรจะ เชื่อมั่นและมั่นใจในตัวอาจารย์ของตัวเองเนาะ คือแบบว่าก็ปล่อยวางไปใครจะพิมพ์ใครจะโพสต์ใครจะพูดนู่นนี่นั่นอะไร ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจ สังเกตคนที่เขาพูดคือใครอ่ะ คนที่เขาไม่ชอบอาจารย์ เขาเลยมาพูดส่วนคนที่เขาพูดส่วนคนที่เขาชอบอาจารย์อ่ะ เขาจะไม่พูด เหมือนกันอ่ะเวลาเรา มันเหมือนกันอ่ะเวลาเราจะ ทะเลาะกับใครเราจะพูดถึงใครในทางเสียหายอ่ะเราจะพูดถึงคนที่เราสนิทไหม แบบว่าพวกกัน พรรคพวกกันซีกันแบบว่าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันอ่ะ เราจะไม่พูดหรอกเราจะพูดถึงคนที่เราไม่ชอบ เวลาเราไม่ชอบเขาเราจะเอาเขามานินทาแต่ส่วนคนที่เป็นกัลยาณมิตรต่อเรานะคนที่เป็นเพื่อนเราเป็นคนที่สนิทเรานะเราจะไม่พูดหรอกเพราะมันเป็นเพื่อนเรา บางทีอ่ะเขาผิดเรายังไม่พูดถึงความผิดเขาเลย สวัสดีครับ บางทีอ่ะเขาผิดเรายังไม่พูดถึงความผิดเขาเลยคนที่สนิทกันน่ะ ถูกหรือเปล่า ลองไปคิดดูดีๆชีวิตประจำวันเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเราเกลียดนะโอ้ยถึงมันทำดีเรายังว่าเขาเลย เรายังอิจฉาเขาเลยว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นถูกปะ สวัสดีครับน้องอย่าพูดมันเข้าไมค์ ไม่ต้องเอาพูดเรื่องคนอื่น เรียกว่าโมหะก็ได้ครับพี่การสวัสดีครับพี่การ จริงๆทุกคนน่ะควรจะปล่อยวางเนาะกับเรื่องพวกเนี้ย จริงๆอ่ะถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์อ่ะควรจะปล่อยวางนะอาจารย์สอนบ่อยมากไอ้เรื่องพวกเนี้ยนะ คือแบบ ให้ละทิ้งไปให้แบบไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปอะไรคือพอรับเข้ามาใส่ตัวน้องเข้ามาใส่ตัวมันเป็นทุกข์นะ ยิ่งรับรู้มากยิ่งทุกข์มากนะ ผมนี่เฉยเลยมั่นใจในตัวอาจารย์ว่าอาจารย์ทุกอย่างทำถูกต้องทำชัดเจนทำด้วยความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ทุกอย่างแค่นั้นเองไม่ต้องไปอะไรใครจะพิมพ์ไปมันเป็นเรื่องของเขาที่เขาไม่ชอบอาจารย์แค่นั้นเลยจบ ไม่ต้องไปกังวลแทนอาจารย์ไม่ต้องว่ากลัวอาจารย์จะเป็นอะไรยังไงทุกอย่างมันเดินตามเหตุจ้ะทุกคนทุกอย่างมันเดินตามเหตุ จริง ผมไม่เคย พูดตามตรงผมไม่เคยแบบ เดือดร้อนทุกข์ร้อนใจอะไรเลยตอนเนี้ยจริงๆนะไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะเดือด เวลาผมมีปัญหากับแอดมินนะ เวลาผมมีปัญหากับแอดมินมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่คนจะชอบผมหรือไม่ชอบผมเนาะ เพราะว่าผมอยู่สนิทกับอาจารย์เนี่ยคนจะมีคนรัง จะมีคนแบบอิจฉาผมอะไรอย่างเงี้ยผม ไม่นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมเข้าไปขอโทษเลยผิดไม่ผิดผมไม่สนใจผมเข้าไปขอโทษเลยผมไม่อยากทำงานกับคนที่แบบว่า ผมไม่อยากทำงานกับคนที่ ต้องเจอหน้ากันทุกวันแล้วมองหน้ากันไม่ได้อะเดินผ่านจะต้องแบบเฮ้ยไอ้นี่โจทย์ไอ้นี่โจทย์ ไอ้นี่โจทย์กัน ไอ้นี่โจทย์กันเว้ย มาทำงานด้วยกันแต่ไม่มองหน้ากันมันไม่ได้อะ ผมทิ้งเลยผมชิงโทรหาก่อนเลยลองถาม แอดมินถามพี่ๆทุกคนในแอดมินได้ ถูกผิดผมขอโทษก่อนเลยไม่สนใจผมถือว่าผมเป็นเด็ก แต่เขาจะรับการขอโทษหรือไม่นะมันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเขาเลยผมไม่ใส่ใจเลย ผมถือว่าผมทำดีแล้วถ้าเขายังจะเป็นของเขาอีกก็เรื่องของเขาเราทำได้แค่นี้เราก็วางอย่างที่อาจารย์สอนเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแค่นั้นเลย ง่ายๆเนี่ย มันเป็นหลักเหตุหลักผลที่อาจารย์สอนมานั้นเลยพรหมวิหารสี่สติปัฏฐานสี่ทุกอย่างอยู่ใน บางทีก็อยู่ในมรรคแปดในอะไรเงี้ยเราอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะจำแล้วเอามาใช้ได้ไหมแค่นั้นเลย ง่ายมากใช้ชีวิตง่ายจริง คือแล้วทุกคนอ่ะบางทีจะว่าอ๋อเป็นเพราะผมอยู่ใกล้ตัวอาจารย์ไม่นะ บางทีไม่เกี่ยวนะ คือมันก็มีส่วนอ่ะเพราะว่าผมอยู่ใกล้อาจารย์มันก็มีส่วนแต่ว่าทุกคนอ่ะบางทีอ่ะ ฟังอาจารย์ทุกวันอย่างเงี้ยมันต้องมีซึมซับบ้างนี่ฟังทุกไลฟ์สดถ้าทุกคนฟังทุกไลฟ์สดอ่ะมันก็จะเหมือนผมอ่ะเพราะผมก็ฟังทุกไลฟ์สดเหมือนอาจารย์ขออาจารย์เหมือนกันแต่ว่าผมอ่ะ มีโอกาสดีตรงที่ผมอ่ะไปเงี่ยโสตลงฟังใกล้มากไง เวลาอาจารย์บรรยายผมจะเงี่ยโสตลงฟังใกล้มากใกล้อาจารย์มากแล้วผมจะน้อมตาม ว่าบางทีผมน้ำตาจะไหลนะถามอาจารย์สิผมเล่าให้อาจารย์ฟัง บางทีผมเล่าให้อาจารย์ฟังตลอดนะเนี่ยอาจารย์โห เมื่อกี้ที่อาจารย์บรรยายนะโหอาจารย์สาธยายที่ดีมากผมเนี่ย น้ำตามันไหลปิติเนาะคือเราน้อมตามนะว่าอาจารย์พูดถึงแบบมันมีเรื่องที่แบบ เรื่องที่ ตายแล้วไปไหนสาธุครับพี่กันเรื่องที่เราตายแล้วไปไหนนะไปเกิดเลยนะห้าภพห้า ในห้าคติอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีช่วงที่อาจารย์สอนแล้วบอกว่าเนี่ย มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะ เดรัจฉานไอ้นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยมันน่ากลัวนะถ้าเราเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะแล้วแบบ ถูกเคี้ยวถูกกลืนถูกกินนะเนาะ แบบมันทรมานอ่ะมันน่ากลัวเจ็บป่วยได้ไข้อะไรก็บอกใครไม่ได้ เนี่ยแล้วบางทีอ่ะมันอินไงมันพอเงี่ยโสดลงฟังแล้วแบบพอแบบเข้าไปฟังใกล้ๆแล้วแบบโอ้โหนึกตามมันนะแบบโหแบบใช่อ่ะมันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆอ่ะ ทุกวันนี้นะยอมตาย ดีกว่าผิดศีลนะผมบอกเลย ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะบางทีมีมดอยู่ที่ตรงท่อนะ มีมดอยู่ตรงท่อผมไม่อาบน้ำเลยวันนั้นผมยอมไม่อาบน้ำเลยไม่เป็นไรเราแค่ตัวเหม็นคนอื่นเหม็นก็เรื่องของเขาผมอาบแต่ผมล้างหน้าแปรงฟันนะมันอยู่ในท่อน้ำที่เวลาเราอาบน้ำน้ำมันจะไหลลงไปในท่อเห็นปะบางทีมดมันขึ้นมานะถ้าผมอาบน้ำมดตุยแน่นอน เลือกที่จะไม่อาบน้ำเลยจากวันนั้น ก็กลับมาค่อยอาบ ยอม เพื่อที่ว่าจะไม่ ผิดศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาแรกเลยจ้ะ เราทำข้อนี้ได้นะข้ออื่นนะ แล้วข้อที่มันทำยากที่สุด ที่คนมักทำยากที่สุดก็คือข้อสี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดประตูให้แมวแล้วนะไปฉันเองลูก ศีลข้อที่สี่ ก็คือ กาเมสุมิจฉาจารคือข้อสี่นะเป็นข้อที่แบบมันบางคนนะมันทำยากเพราะว่ามันใช้เราอ่ะพูดอยู่เรื่อยๆเนาะ พูดอยู่บ่อยๆเจตนาเนี่ยบางทีอ่ะมันเผลอมันเป็นอนุสัยที่นอนเนื่องในสันดานมานานมากเพราะว่า บางทีเราไม่รู้หรอก อ๋อขอโทษจ้ะขอโทษไม่ใช่กาเมสุมิจฉาจารมุสาวามุสาวาทมุสาวาทขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขออภัยด้วย แปลวอันนี้ไม่ได้โจ๊กนะอันนี้เรื่องจริงจำผิดจำผิดจำผิด มุสาวาทาเนาะก็คือบางทีเนี่ยการเราใช้ในคำพูดอะบ่อยแล้วมันก็จะไหลไปตามอารมณ์เวลาพูดเนี่ยมันจะเพลินถ้าเราสติไม่อยู่กับตัวเนี่ย มันพลาดได้พังได้บางทีโกหกโดยที่เราไม่รู้ตัวก็มีนะเคยเป็นไหม ทุกคนเคยเป็นไหมแบบบางทีอ่ะ อยู่ดีๆก็ไปแต่งเติมเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเลย เมื่อก่อนเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็น พอพูดอยู่ดีนะแล้วมันอยู่ดีๆมันไปแต่งเติมอะไรให้มันแบบโจ๊กให้มัน โจ๊กให้มันดูสนุกเฉยเลยทั้งที่แบบ เรื่องนั้นไม่จริงอ่ะ เราไปแต่งเพื่อแต่เมื่อก่อนเข้าใจได้สังคมแบบ มันมีการดื่มการอะไรเนาะก็แบบ โจ๊กไปให้เพื่อนขำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้แต่เดี๋ยวนี้พอรู้จักกับอาจารย์นะ ไม่เลยจ้ะ ไม่เลย ไม่มีคำว่าโจ๊กไม่มีคำว่าน้อยครั้งที่จะเพ้อเจ้อ แต่ก็มียังมีหลุดนะ เพื่อนยืมเงินบอกว่าไม่มีนะ นั่นแหละบางทีบางอย่างอ่ะเราคิดไม่ถึงอ่ะบางทีไม่ใช่แล้วว่าเราแบบทำไม่ได้นะแต่เราคิดไม่ถึงว่ามันมีแต่ เนี่ยมันมีแต่โทษ เรามองไม่เห็น สาธุครับพี่กันเนี่ยพี่กันเขาฝึกเห็นป่ะพี่กันเขาฝึกโดยการพูดให้มันน้อยลงพอพูดมากมันไหลแน่นอนถ้าเรายังคุมสติของเรายังแบบว่าไม่ 100% นะคือยังไม่ถึง 70-80% นะ ยากผมบอกเลยยังไงก็ผิด ศีลข้อ 4อ่ะ มุสาวาทเนี่ย ผิดแน่นอน พยายามต้องพยายามต้องพยายามนรกเนี่ยมันน่ากลัวนะทุกสามทุกติด้านล่างนี่มันโคตรน่ากลัวเลยบอกให้ ก็ไม่มีอะไรก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละผมก็มาพูดเล่าให้ฟังว่าเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์เนาะผมเห็นทุกคนพิมพ์ในกลุ่มอ่ะพอมันจะมีกระแสมันมีแรงกระแทกเข้ามาแบบเนี้ยทุกคนอ่ะผมพยายามสังเกตทุกคนนะแต่ผมเห็นหมดนะทั้งสองกลุ่มเลยกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแต่ผมไม่อยากเข้าไปเตือนอ่ะคือแบบ คือมันเตือนไม่ได้เนาะมันเป็นความคิดของเขาที่จริงมันก็เตือนได้แหละว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่แต่ ให้เขารู้เองดีกว่าให้เขาเรียนรู้ประสบการณ์ของเขาเองดีกว่าว่าอะไรเดี๋ยวพออาจารย์พูดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดเองว่าเนี่ย อย่าไปวิตกกังวลมากในเรื่องที่อาจารย์เป็นเพราะอาจารย์ก็ชี้แจงตัวเองอาจารย์เคลียร์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว อาจารย์เขาเคลียร์ตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว พอทุก อ๋อไม่เป็นไรจ้ะปล่อยเขา สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้นัดแหลมไว้ 9:30 ล้อหมุน 10:30 ไปเมืองทอง สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอขายของสัก10 นาทีได้ไหมอ่ะ ขายของอาจารย์ช่วยอาจารย์ขายสินค้า ช่วยอาจารย์ขายสินค้าหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อครับพี่ครับผม ช่วยอาจารย์ซื้อสินค้าหน่อยเหมือนที่อาจารย์บอกอะเนาะอาจารย์นะให้ทุกคนอ่ะช่วยกันปักตะกร้าถ้าวันนี้ขายได้เยอะแล้วอาจารย์ก็จะขายได้น้อยลง วันนี้ไปเมืองทองจ้ะเพราะว่าซื้อกับผม ซื้อกับอาจารย์หรือซื้อกับแอดมินคนอื่นใครก็ได้ที่ปักตะกร้าสินค้าอาจารย์เนี่ย สามารถช่วยอาจารย์ได้หมด อาจารย์จะได้ มาขายน้อยลงเส้นเสียงจะได้ดีขึ้นเพราะอาจารย์บอกเนาะวันนั้นอาจารย์พูดเองว่าเนี่ยแอดมินให้เอาสินค้าอาจารย์ไปช่วยกันปักตะกร้าขายใครพอขายได้ช่วยอาจารย์หน่อย เพราะว่าอาจารย์จะได้ไม่ต้องแบบเหนื่อยในการขายการอะไรอย่างนี้ สินค้าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสินค้าที่อยู่ในตะกร้าอาจารย์หมดเลยผมแค่เอามาปักแล้วผมได้ค่าคอมมิชชั่นตัวหนึ่งไม่กี่บาทหรอก5 บาท10 บาทเอง5 บาท10 บาท ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าเพียงแต่เราช่วยอาจารย์แค่นั้นเอง คือมันสามารถซื้อไปสินค้ามันก็จะไปออกจากสต็อกของอาจารย์รายได้มันก็ไปเข้าอาจารย์นี่แหละไม่ได้ไปเข้าผมผมได้แค่คอมมิชชั่น5 บาท 10 บาทพอซื้อผมสมมติซื้อผมอาจารย์เนี่ยตั้งเป้าสมมุตินะอาจารย์ตั้งเป้าไว้300 ชิ้นนะสมมติซื้อผม50ซื้อน้องพี50ซื้อแหลม50ซื้อพี่กัน50เหลืออีก100อาจารย์ขายแป๊บเดียวพักแล้ว มันเป็นแบบนี้นะ ทุกคนคือไม่จำเป็นจะต้องแบบไปซื้อที่อาจารย์ที่เดียวไม่จำเป็นนะ ซื้อพวกผมก็ได้ที่เป็นแอดมินที่เขาช่วยกัน เนี่ยอย่างน้ำตาลไหมเขาก็ปักตะกร้าขายของน้ำอาจารย์น้ำตาลก็ปักคนอื่นปักหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกคนไปช่วยซื้อหน่อย มันไม่กี่บาทหรอกค่าคอมมันไม่ทำให้รวยขึ้นหรอก5 บาท 10 บาท จริงๆแต่มันเป็นการช่วยเหลืออาจารย์ไง มันเป็นการช่วยเหลืออาจารย์ ค่าคอมต่อชิ้นน่ะมัน5 บาท 10 บาทอันนี้พูดเรื่องจริงไม่ได้แบบโกหกเลย ไม่ได้แบบว่าทำแบบเพื่ออยากขายหรืออยากอะไรเพื่อช่วยเหลืออาจารย์ มีจ้ะใครก็ได้ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่เอาไปปักตะกร้า ใครก็ได้ที่เอาสินค้าของอาจารย์ไปปักที่ตะกร้าได้หมดซื้อได้หมดเลย ซื้อได้หมดเลย แต่ดูสินค้าด้วยนะมันจะเขียนว่ามาจากคนตื่นธรรมไปดูได้เลยเวลาซื้อสินค้าในตะกร้าผมอ่ะ ช่วยซื้อหน่อยนะครับตะกร้าตะกร้าตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวอีกสัก7 นาทีผมก็ต้องไปแล้วนะอีก7 นาทีผมก็ต้องไปแล้วผมจะต้องรีบไปอาบน้ำแล้วทุกคน กดติดตามฝากเข้าจอเข้าใจกันด้วยนะครับ